สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่สามร้อยสาม สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่ มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยนะพี่น้องขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้นะถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจครับพี่ยินดีน้องยินดีมากขอแค่พี่ทักทายมาขอแค่พี่โทรมาอื้อหือ พร้อมจะให้บริการเลยครับพี่ลองดูพี่ๆลองดูนะครับพี่พระปันนี้มีประมาณนี้เลย <coughs> น้องจะขยับเวลาไปให้ไวนิดนึงนะพี่น้องไปไวนิดนึงเพื่อเป็นการไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆมากจนเกินไปนะครับพี่น้องเอ้าเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่เริ่มต้นรายการแรกกันก่อนดีกว่าที่นี่เลยครับพี่นี่เลยครับพี่เป็น พระผงสุพรรณครับพี่พระผงสุพรรณพิมพ์เคลือบแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีมีตลับให้หนึ่งใบโอ้โหตลับใหม่ๆเลยครับพี่ตลับใหม่ๆเลยพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่แค่ค่าตลับเนี่ยผมว่าสองร้อยต้องมีเนาะเนาะพี่น้องแบบเนี้ยแค่ค่าตลับผมว่าสองร้อยต้องมีครับพี่แบบนี้ลองดูพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยพระผงสุพรรณครับพี่ เลี่ยมตลับให้เรียบร้อยมีตลับให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่สมัยนี้เดี๋ยวผมว่าค่าตลับเนี่ยสองร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยต้องมีนะพี่น้องแบบเนี้ยครับพี่สวยงามดีเป็นพระผงเก่าๆครับพี่มีเคลือบแบบข้างในแบบนี้มีเคลือบข้างหน้าแบบนี้สวยงามดีลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท มีตลับให้หนึ่งใบเรียบร้อยเลยพี่เอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นผมว่าไม่แพงนะพี่น้องไม่แพงครับพี่รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่เนื้อเข้มๆสวยๆเก่าๆมีลงรักปิดทองนะพี่น้องรักกับทองเริ่มหลุดล่อนออกไปเยอะแล้วครับพี่องค์พระก็เลยดูออกสีเข้มๆแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระสมเด็จเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูนี่เลยโอ้โหดูเนื้อหาปึกปักเลยพี่เนื้อหาเป็นไงพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่มีการลงรักปิดทองครับพี่ มีลงรักปิดทองแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยๆคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีนะพี่น้องแบบนี้แม่คลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับพี่แบบนี้ สวยๆเก่าๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยลองดูนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระสมเด็จแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท พระสมเด็จแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระศิวลีอันนี้เป็นเนื้อดินเนื้อผงครับพี่ เนื้อดินนะพี่น้องเนื้อดินแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีนี่ครับพี่พระศิวลีแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่อะพี่ได้มาแบบนี้เลยได้มาแบบนี้เลยครับพี่หลังก็เป็นละนี่ครับพี่หลังแบบเนี้ยเนาะพี่เนาะนี่สวยงามดีเหมือนกันพี่สวยงามดีเหมือนกันพระเนื้อดินเก่าๆครับพี่เก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท ลีลาเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระคงโอ้โหดู โพเด้งกว่านี้ก็ต้องแบบโหก็ไม่รู้จะว่ายังไงละพี่โพเด้งเด้งหน้าตาติดคมชัดแบบนี้ครับพี่โพเด้งหน้าคมชัดครับพี่โอ้องค์อ้วนๆล่ำๆรายละเอียดสวยครับพี่องค์นี้รายละเอียดดีรายละเอียดติดดีมากเลยพี่ขัดสมาธิเพชรแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูนิ้วมือยังเห็นเลยครับพี่นิ้วมือยังเห็นครบทุกนิ้วแบบนี้เลยครับพี่ครบทุกนิ้วจริงๆพี่หน้าตาติดคมชัดบัวคมเอ้ยโพเด้งเด้งคมคมแบบนี้สวยงามดีนี่ฐานบัวเป็นไงพี่โอ้โหดูฐานบัวสองชั้นสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเนื้อดินเก่าๆครับพี่พระคงลำพูนแบบนี้สวยสวยพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้น่าสนใจอย่างนี้ลองดูพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาทโพเด้งคมชัดลึกแบบนี้เอาสามร้อยบาท ลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพ่อโตบางกระทิงแบบนี้โอ้โหเจ้าของเดิมเขาเอาไปปิดทองมาพี่เจ้าของเดิมมาไปปิดทองมาอย่างงี้พี่หลังลายไม้แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแม่สุดยอดของความคลาสสิกครับพี่หลังลายเสี้ยนไม้แบบนี้นะหลังลายเสี้ยนไม้แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากเจ้าของเดิมเอาไปลงรักเอ้ยเอาไปปิดทองมาครับพี่แบบนี้พระเนื้อดินเก่าๆสวยดีพี่พี่ๆท่านใดชอบแบบนี้พ่อโตบางกระทิงอยุธยาครับพี่แม่ลองดูพี่ลองดูผิวนี้เนื้อหาเป็นไงลองดูครับพี่สวยงามดีแล้วน้องสวยงามดีติดทองมาเรียบร้อยเข้มขลังมากทำให้แบบดูว่าเข้มขลังมากๆครับพี่ลองดูแบบนี้เข้มขลังสุดๆเลยพี่ๆลองดูนี้โอ้โหสวยงามเข้มขลังดีครับพี่อย่างนี้พ่อโตบางกระทิงแบบนี้สวยสวยพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พ่อโตแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท พ่อโตแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเลยรายการต่อมาเลยเป็นโอ้โหซุ้มกอครับพี่ซุ้มกอลองดูพี่ๆลองดูองค์นี้พระซุ้มกอนี่เลยครับพี่วันวันนี้ตอนตอนสายๆเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปบ้านคุณลุงอีกครั้งหนึ่งเลยถามว่าคุณลุงมีอีกไหมก็เลยขอแบ่งคุณลุงมาอีกหนึ่งองค์ครับพี่เป็นพระซุ้มกอพี่ๆบางท่านบอกว่าเป็นพิมพ์เทวดาเป็นพิมพ์เทวดาเป็นพิมพ์ใหญ่ประมาณนี้เนาะพี่เนาะอันนี้น้องไม่ทราบที่แต่ว่าคาบกุนะโอ้โหสุดจริงพี่คาบกุนี่สุดจริงๆพี่พี่ลองดูเนี่ยแล้วตรงเนี้ยครับพี่เขาจะเป็นคล้ายๆอะไรพี่คล้ายๆเม็ดทองเนาะพี่เนาะหรือว่าทองเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะเนี่ยครับพี่เขามีการอุดตรงเนี้ยคล้ายๆอุดกริ่งหรืออุดอะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ที่ตรงหน้าตักตรงตรงมือนะครับพี่สวยงามดีครับพี่คาบกุเป็นไงพี่ดูอย่างเงี้ยคาบกุเกาะเต็มแบบนี้เลยคาบกุเกาะเต็มแบบนี้ครับพี่เป็นพระซุ้มกอนะพี่เนาะนี่ครับพี่ลองดูอย่างนี้เก่าๆสวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีครับกรุเกาะแบบนี้เลยเก่าจริงๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ซุ้มกอแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท เลี่ยมเรียบร้อยเอาไปขึ้นคอได้เลยเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นน้องพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระเหรียญบ้างเลื่อนศูนย์แปดครับพี่เลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆครับพี่นี่หน้าหลังคมชัดดีครับพี่พระครูวิสัยโสพลหรือว่าอาจารย์ทิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดสวยงามดีพี่ๆท่านใดกำลังจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจัดไปเลยพี่นี่จัดไปน้องพี่น้องจัดไปครับพี่อย่างนี้ครับพี่สวยงามดีสวยงามดีแบบนี้นี่รายละเอียดสวยคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้เหรียญเสมาศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดหน้าหลังคมชัดดีหน้าหลังคมชัดดีแบบนี้ศูนย์แปดสวยงามดีครับพี่ดูจีวรคมชัดตัวหนังสือคมๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท เลื่อนศูนย์แปดเอาไปสี่ร้อยครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่หลวงพ่อน้อยครับพี่เสมาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับพี่ลงยาสีขาวพื้นหลังลงยาสีขาวแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีในงานผูกพัทธสีมาวัดศรีสะทองแบบนี้อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมสองห้าศูนย์ห้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองแบบนี้สวยงามจริงๆพี่พี่ลองดูอันเนี้ยผมดูนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะพี่น้องอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหมเนื้อเนื้อเงินนะพี่เนาะเนื้อเงินอย่างเงี้ยผมว่าเนื้อเงินนะเนี่ยเป็นเนื้อเงินแต่ว่าผิวเขากลับดำแบบนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยแต่ตรงที่เขาจุดที่ตรงที่ผิวเปิดอะจะเห็นเลยว่ามันเป็นเหมือนเนื้อเงินครับพี่ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยแต่ผมดูยังไงก็ดูว่าเป็นเนื้อเงินนะถ้าถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยครับพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะร่วมกันช่วยกันดูครับพี่เผื่อถ้าไม่ใช่พี่รีบทักทายสะกิดบอกน้องหน่อยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูแต่ว่าน้องเปิดไม่ได้แพงหรอกพี่เปิดราคาเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินพี่ก็ได้เหมือนได้เหมือนแบบเบาหวิวเลยพี่นี่ลองดูครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยครับพี่สวยงามดีลงยาสีขาวสวยครับพี่อย่างนี้ครับพี่นี่ด้านหลังสวยคมชัดดีครับพี่ด้านหลังสวยคมชัดดีแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อน้อยทำเอ่อวัดศรีสะทองนะพี่เนาะนครปฐมครับพี่สองห้าศูนย์ห้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่ลงยาสีขาวเอาห้าร้อยบาท ราคาไม่เหมือนเนื้อเงินนะพี่ราคาเหมือนเหมือนไม่ใช่เนื้อเงินนะพี่ลองดูอันเนี้ยน้องดูว่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะแต่ว่าถ้ายังไงถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยแต่ว่าสวยงามเหมือนกันพี่เข้มขลังดีนะพี่เนาะลงยาสีขาวเนี่ยโหลงยาเขาออกเหลืองไปแล้วพี่สีขาวจนกลายเป็นสีเหลืองแล้วเก่าดีสวยดีสองห้าศูนย์ห้าครับพี่เอาห้าร้อยบาทครับพี่ รายการต่อมาเป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมแบบนี้โอ้โหสวยงามมากหลังเรียบนะพี่นะแมงกะบี้หลังเรียบเนื้อทองแดงแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูลาพลาสติกเก่าๆแบบนี้ครับพี่พลาสติกเก่าๆแบบนี้พระครูเดิมพระครู แบบนี้ครับพี่นี่ครับพี่พระครูนิวาสธรรมขันธ์นะพี่เนาะหรือว่าที่ที่เรียกว่าพระครูเดิมนะครับพี่เนาะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เหรียญแมงกะบี้สวยงามดีเก่าๆสวยๆแล้วเลี่ยมมาอย่างเงี้ยพี่วินเทจมาก เลี่ยมมาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าวินเทจมากๆครับพี่ลองดูโอ้โหคราบฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยพี่ๆได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยเอามาจากบนหิ้งเลยพี่เนี่ยเอามาจากบนหิ้งเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมแบบนี้ครับพี่เปิดหน้าเปิดหลังรับพุทธคุณเต็มๆพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมเอาหกร้อยบาท เหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อทบครับพี่อันนี้เป็นวัดพระพุทธบาทชนแดนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลงยาลายธงชาติสวยงามดีครับพี่ข้างหน้าเนี่ยเอออย่างนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เป็นรูปหลวงพ่อทบนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อทบแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีลงยาสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงแบบนี้ลงยาลายธงชาติสวยงามดีครับพี่ลองดูแบบนี้สวยๆครับพี่เหรียญเสมาเล็กๆครับพี่ด้านหลังครับเป็นอย่างเงี้ยครับพี่เหมือนเป็นหัวแหวนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหมือนหลังปั๊มเป็นหัวแหวนแบบนี้สวยงามดีนี่เลยครับพี่ออกวัดพระพุทธพระพุทธบาทชนแดนแบบนี้สวยงามดีครับพี่แบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีนี่หลวงพ่อทบครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อทบเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปลงยา ลายธงชาติแบบนี้ครับพี่เอาหกร้อยบาท นี่เลยครับพี่อ่าเหรียญเสมาหลวงพ่อทบเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่นี่เลยเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่โต๊ะครับพี่นาคปกหลวงปู่โต๊ะแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลี่ยมเรียบร้อยกระไหลเงินสวยครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเป็นกระไหลเงินครับพี่แบบนี้ปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะครับพี่แบบลองดูครับพี่แบบนี้ครับพี่อ่ากระไหลเงินสวยงามดีครับพี่กระไหลเงินสวยงามดีพี่ๆลองดูนี่เลยกระไหลเงินสวยๆอย่างนี้ครับพี่กระไหลเงินสวยๆแบบนี้เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยพระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่ลองดูกระไหลเงินสวยงามดีครับพี่นี่เล็กๆดีอย่างนี้ครับพี่ลองดูพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาห้าร้อยบาท อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่กระไหลเงินสวยดีเหมือนกันพี่เล็กๆดีเนาะพี่เนาะเอาไปขึ้นคอได้เลยพี่นี่รายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อเดิมรูปถ่ายแววนกดูแววนกยูงหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ลงยาเขาเรียกว่าอะไรนะแต้มสีเหลืองแบบนี้สวยสวยพี่นี่แล้วเป็นอัดกรอบกระจกอย่างนี้พี่อัดกรอบกรอบกระจกสองข้างแบบนี้เลยครับพี่หน้าหลังแบบนี้เลยครับพี่รูปถ่ายแววนกยูงหลวงพ่อเดิมสวยงามดีอย่างนี้พี่ๆลองดูนี่กรอบกระจกนะอัดกรอบกระจกพี่บางๆเลยพี่นี่ดูอัดกรอบกระจกบางๆแล้วกระดาษนี่เป็นไงพี่เก่าเหลืองนี้เลยพี่กระดาษเก่าเหลืองแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่แบบนี้นี่เลยครับพี่รูปถ่ายแววนกยูงหลวงพ่อเดิมครับพี่สวยงามดีแบบนี้เป็นพิมพ์สองหน้า เป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่เขียนชัดเจนครับพี่พระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมแบบนี้พี่ๆลองดูวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์อย่างนี้สวยงามดีครับพี่ลองดูอย่างนี้ชอบไหมพี่เลี่ยมกระจกมาแบบคลาสสิกเลยครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท รูปถ่ายพ่อเดิมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาพันเนียงแตกแบบนี้โอ้โหสวยจริงๆพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูหลังยันถือว่ายังดูน่ารักนะพี่น้อยอย่างนี้ถือว่ายังดูน่ารักนะลองดูครับพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆครับพี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้ว หล่อเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยเลยครับพี่ลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยลองดูครับพี่โลหะเก่าๆพระหล่อเก่าๆสวยงามดีเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยพี่พี่ลองดูแบบนี้ครับพี่นี่โลหะเก่าๆครับพี่หล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้หลวงพ่อทาพเนียงแตกเก่าสวยจริงๆพี่พี่ลองดูครับพี่แล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยโอ้โหดูพี่ดูเนี่ยครับพี่พระโลหะพระหล่อเก่าอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนี้คลาสสิกมากนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่พี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หล่อพ่อทาครับพี่เอาสามร้อยบาท ค่าเลี่ยมเอาไปร้อยหนึ่งพี่ค่าเลี่ยมเอาไปร้อยหนึ่งอย่างนี้ผมว่าไม่แพงเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหล่อเอ้ยเป็นพระหล่อครับพี่พระหล่อพระพุทธแบบนี้เสียนลายนี่พระเอ่อพระหล่อเสียนลายแบบนี้หลวงปู่รอดพี่เนาะหลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่พี่พี่ลองดูครับพี่หล่อเก่าๆนี่พี่ดูโอ้โหรอยประกบหล่อแบบนี้เก่ามากสวยงามครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ลองดูแบบนี้เลยเสียนลายแบบนี้ครับพี่เสียนลายแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่ดูเก่าๆเก่ากึกเลยพี่หลวงปู่รอดนะพี่เนาะหลวงปู่รอดครับพี่วัดบ้านไผ่พี่พี่ลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆผิวแบบนี้เลยพี่อมหืมเขียวก้านมะลิแบบนี้เขาเรียกว่าเขียวก้านมะลิเลยพี่พี่ลองดูครับพี่อย่างนี้เลยพี่เขียวๆอย่างนี้โอ้โหหล่อเก่าจัดเลยพี่หล่อเก่าจัดเลยพี่ลองดูแบบนี้หล่อเก่าสวยงามดีครับพี่หลวงปู่รอดครับพี่เสียนขีดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่แบบนี้เสียนลายเสียนลายพี่พี่ลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้พี่พี่ชอบไหมครับพี่รอยตะไบแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมาก รอยตะไบแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูโอ้โหเขียวแบบนี้สะใจจริงๆพี่เขียวแบบนี้เก่ากึกเลยพี่เขียวแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่แบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสี่ร้อยบาท หล่อเก่าๆแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อเสมา เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูโอ้โหผมบอกได้เลยว่าพี่ๆหากันเยอะเหลือเกินนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่น้องวันนี้น้องไปได้มาอีกน้องไปได้มาอีกลองดูพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่รอเก่ารอเก่าๆหนาๆแบบนี้พี่รอเก่าๆหนาๆแบบนี้หลังยันห้าสวยงามเหมือนกันครับพี่หลังยันห้าสวยงามเหมือนกันพี่ๆลองดูหลวงพ่อเงินแบบนี้หล่อเสมาสวยจัดจริงๆครับพี่ลองดูโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีหล่อหนาๆแบบนี้เลยพี่หล่อหนาๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เป็นหลังยันห้านะพี่เนาะแบบนี้หลังยันห้าเก่าจริงสวยจริงลองดูครับพี่แบบนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆสามร้อยบาท นี่ครับพี่หล่อเสมาหลวงพ่อเงินครับพี่หลังยันห้าหล่อหนาๆแบบนี้เอาสามร้อยบาทผมว่าไม่แพงเลยพี่ราคาถูกถูกครับพี่น้องพี่น้องลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหอันนี้เป็นเซ็ตหลวงพ่อเงินเลยพี่ได้มาอย่างนี้เลยได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อันนี้เป็นเต่าพ่อเงินครับพี่สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆหล่อเก่าสวยงามดีเต่าหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูเล็กๆน่ารักน่าใช้โอ้โหดูครับพี่พุทธคุณค้าขายแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี้เลยโอ้โหสาออกแดงๆแบบนี้ครับพี่สาออกแดงๆแบบนี้คลาสสิกกันไหมเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สาสนิมออกแดงๆแบบนี้อื้อหือคลาสสิกดีครับพี่ดูอย่างนี้ครับพี่เต่าหลวงพ่อเงิน พี่ๆลองดูครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินรอยตะไบใต้ฐานเป็นไงพี่รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้สวยงามคลาสสิกครับพี่โอ้โหยิ่งดูยิ่งมันยิ่งดูยิ่งสะใจสาแดงๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่ลองดูครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้เอาสามร้อยบาท เต่าพ่อเงินแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่า ไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยน้องขอจิบน้ำนิดนึงพี่ๆดูรูปไปก่อนเนาะน้องขอจิบน้ำนิดเดียวพี่อากาศร้อนจริงๆพี่อากาศร้อนจริงๆจิบน้ำหน่อยนะพี่เนาะเอาผมจะค้างไว้ให้พี่ดูหน่อยนะให้พี่ๆดูหน่อย นี่ครับพี่ <coughs> อย่างนี้เลยครับพี่สวยไหมพี่ชอบไหมครับพี่ พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายหล่อเก่าหล่อชาวบ้านหนาๆอ้วนๆล่ำๆแบบนี้ อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่หล่อเก่าๆแบบนี้พี่ๆโดนใจไหมครับพี่ลองดูผมจะให้ดูช้าๆหน่อย องค์นี้จะให้ดูช้าๆหน่อยเพราะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดจริงพี่องค์นี้นี่สุดยอดจริงๆเก่าสวยด้วยพี่เก่าสวยด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้พิมพ์ขี้ตาสี่ชายสวยงามมากๆเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้ออกสร้อยสังวาลจะครบเต็มเต็มอกแล้วครับพี่แบบนี้ครับพี่นี่พี่ๆลองดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสวยงามดีครับพี่เก่าๆแล้วพี่ลองดูเนี่ยตรงต้นคอเห็นไหมครับพี่นี่โลหะเก่าแบบนี้หล่อเก่าหล่อโบราณได้สภาพนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกแล้วครับพี่แบบนี้ลองดูครับพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาพี่ๆลองดูใต้ฐานเดือดๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พิมพ์ขี้พิมพ์ขี้ตาแบบนี้เอาแปดร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเอาแปดร้อยบาทครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเผื่อพี่ชอบครับผมรายการต่อมาโอ้โหพระผงกระดูกผีพระปิดตาหลวงอ่าพระปิดตาวัดโพท่าเตียนพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อขาวๆแบบนี้ครับพี่ลองดูอื้อหือ เก่าจัดถึงใจพี่ๆไหมครับพี่พระปิดตาวัดโพท่าเตียนครับพี่ผงกระดูกผีแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆอย่างนี้ชอบไหมครับพี่อย่างนี้ชอบใจไหมครับพี่ลองดูพระผงกระดูกผีแบบนี้ครับพี่วัดโพท่าเตียนพี่ๆลองดูเนื้อขาวๆแบบนี้ลองดูครับพี่นี่เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่ลองดูโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้ครับพี่นี่เลยพี่เก่าๆสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีเนื้อหามวลสารเต็มพี่ๆลองดูครับพี่นี่มวลสารแน่นๆแบบนี้ลองดูครับอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท พระปิดตาวัดโพท่าเตียนครับพี่พระปิดตาเนื้อพระผงเนื้อผงกระดูกผีนะพี่น้องแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหตะกรุดครับพี่ตะกรุดหนังแบบนี้ครับพี่อันนี้ไม่ทราบว่าหนังอะไรนะพี่น้องลองดูครับพี่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่แล้วอันนี้ลงรักปิดทองมาแบบโอ้โหลงรักเข้มปักเลยพี่แห้งๆแล้วมีการปิดทองด้วยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่อย่างนี้เลยพี่พี่ลองดูเนี่ยอย่างนี้ครับพี่เดี๋ยว เขาเป็นหนังอะไรนี่น้องไม่ทราบนะพี่นะเป็นหนังอะไรน้องไม่ทราบครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าดีแห้งดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าเก่าแห้งๆแบบนี้ครับพี่ลงรักปิดทองรักแห้งๆแบบนี้เลยพี่รักเข้มๆแห้งๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่แบบนี้ตะกรุดเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เก่าดีสวยดีนะพี่น้องแบบนี้ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระศิวลี พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะแบบนี้ครับพี่เนื้อผงคล้ายๆเนื้อผงอ่าผงช็อกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่แน่นๆดีแน่นๆดีแบบนี้ครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีมีตลับให้หนึ่งใบ อย่างนี้มีตลับให้หนึ่งใบสวยงามเลยครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพี่ๆอย่างนี้ผมว่าพร้อมขึ้นคอเอาไปขึ้นคอได้เลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่น้องลองดูครับพี่เนี่ยดูโอ้โหดูเนื้อผงแบบนี้เลยพี่แน่นๆนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนี่ยเนื้อเขาเรียกอันนี้อ๋ออันนี้เป็นตะกรุดใช่ไหมพี่เนี่ยตะกรุดเขาโผล่มาอย่างนี้เลยพี่ตะกรุดโผล่มาอย่างนี้เลยนี่ฝังตะกรุดครับพี่ตะกรุดโผล่มาข้างหน้าแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหดูครับพี่มวลสารแน่นๆแบบนี้นะพี่เนาะตะกรุดเห็นชัดเจนแบบนี้ถึงแม้อยู่ในกรอบเราก็เห็นตะกรุดได้ว่ามีฝังตะกรุดแน่นอนแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้ พระอ่าศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ลองดูครับพี่มีตลับให้หนึ่งใบตลับลงยาอย่างเงี้ยสวยงามดีพี่โอ้โหตลับลงยาด้วยนะพี่ๆลองดูอย่างนี้ ผมว่าแค่ค่าตลับเนี่ยสองร้อยต้องมีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท นี่พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่น้องเนื้อผงเอาสี่ร้อยลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นตะกรุดเก่าๆแบบนี้โอ้โหพี่ลองดูจานมือสวยงามมากๆจานมือสวยงามมากๆแล้วลงแบบโอ้โหอักขระแบบเน้นๆหนักๆแน่นๆแบบบริกรรมคาถาแล้วก็จานลงแบบแน่นๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเป็นตะกรุดตะกั่วครับพี่อั่วในแบบนี้สวยงามดีตะแผ่นตะกรุดนี่หนาปึกเลยพี่แผ่นตะกรุดนี่หนาปึกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่ ตะกัวสวยงามดีเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเล็กๆดีครับพี่น่าจะขนาดประมาณนิ้วเดียวนะพี่น้องแบบนี้แม่คล้ายๆตะกรุดเล็กอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบลายจานมือหนักๆแน่นๆแบบนี้เอาสองร้อยบาท เอามาแบ่งปันพี่ๆแค่สองร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่นี่ครับพี่นี่หลวงปู่ทวดนะพี่เนาะอยู่ในถุงเก่าๆแบบนี้เขาเขียนไว้ข้างหลังครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์กรรมการปีสองสี่เก้าเจ็ดพี่ๆลองดูพลาสติกเก่ากึกเลยพี่ๆหลายท่านเรียกร้องบอกว่าถ้ามีโอกาสได้มาอีก เอามาเผื่อพี่ด้วยวันนี้ได้มาได้มาพอสมควรได้มาสักสามองค์ประมาณนี้ครับพี่ลองดูวันนี้น้องเอามาให้ดูองค์นี้ก่อนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่แบบนี้เก่าๆแต่ว่าอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามองไม่เห็นรายละเอียดข้างในต้องใช้ใจดูพี่ๆท่านใดอยากได้นะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่น้องจะลงกล้องให้พี่ดูก็ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่จะเห็นเนื้อหานิดนึงแห้งๆอะพี่เป็นเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยครับพี่ดูจะเห็นเหมือนเนื้อว่านแห้งๆแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะหน้าตาเนี่ยยังพอเห็นชัดๆยังพอเห็นอยู่ลายๆครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆแบบนี้ลองดูพลาสติกเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่วันนี้เอามาเสนอหนึ่งองค์ก่อนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้พิมพ์กรรมการ สองสี่เก้าเจ็ด พี่ๆลองดูอยู่ในซองเก่าๆแบบนี้เลยลองดูนะพี่นะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบ เอาไปสามร้อยบาท รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่ข้างหลังเขาเป็นกระดาษเขียนไว้ชัดเจนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์กรรมการปีสองสี่เก้าเจ็ดแบบนี้พลาสติกนี่เก่าเหลืองแบบโอ้โหออกเข้มอย่างเงี้ยมองไม่เห็นรายละเอียดข้างในพี่ๆท่านใดชอบเหมือนเราต้องวัดใจกันแล้วครับพี่แบบนี้ว่าจะโดนใจพี่ๆหรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้แต่ผมบอกได้เลยว่าเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สามร้อยสามน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่นะนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่กริ้งก้างมาเลยกริ้งก้างมาเลยทักทายมาได้เลยพี่ยินดีมากๆยินดีให้บริการนะพี่น้องลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยนะครับพี่น้องวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขพักผ่อนนะพี่เนาะพักผ่อนแล้ววันพรุ่งนี้วันอาทิตย์โอ้โหเรามาเจอเจอกันตีห้าแล้วก็สี่โมงเย็นเหมือนเดิมนะพี่เนาะเอาวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ